อยู่นี่
บางบอน
อยู่บางบอนอยู่หลังวัดบางบอนเนาะ
ครับ หลังวัดบางบอนครับ
อ๋อหลังวัดบ่อมาขี่เฮาโค้งมานี่ก็หลังวัดบ่อมาก็เจอเลย
ครับ
เจอฟาร์มควายฟาร์มงัวหน่อยๆนี่เนาะ
ครับ
น้องท่านใดที่แบบอยากจะมาเที่ยวเล่นมาอย่างก็ได้เบิร์ดโอ้ดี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 เด้ครับดีใจน้ำสำหรับคนกรุงเทพด้วยเนี่ย
ครับ
คนคือผมเนี่ยผม <laughs> ยามกินฮอดบ้านเนาะ โอ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักวัวนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใจกลางกรุงเทพ นะครับ ยังมีฟาร์มวัวให้เราเห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ย่านเขตธนบุรีนะครับ ฝั่งธน พระราม2นะอยู่ใกล้ๆวัดบางบอนนะครับ จะบอกไงดีจะบางบอน5ใช่ไหมครับ ครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอคอกวัวนะครับพอดีคิดถึงบ้านนะครับ ก็เลย ขออนุญาตมา แวะชม ฟาร์มวัวของคุณลุงสักหน่อยว่า เอ๊ะมันไปได้ไหมนี่ มีวัวกี่ตัว มีควายพอดีผมเห็นขี่ผ่านมาครับ ก็เลย จอดนะครับ อยากจะเห็นวัวครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูวัวนะครับ ดูคุณลุงครับกำลังเกี่ยวหญ้ามาให้ควายให้วัวอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันเลยครับ มีควายแล้วก็มีวัวนะครับ เข้าไปข้างในเลยครับ โอ้นะครับ ทุกคนนี่ควายมอมมะละกักมะละกัก ดูข้างหลังเลยมีบวกให้เล่นด้วยนะ มีน้ำให้เล่นด้วย โอ้โห เพลินเลย เพลินเลย นี่ เพลินเลยโอ้โห ทั้งกินทั้งมอมเลยนะครับโอ้ยทุกคน นี่บรรยากาศแบบนี้ก็คิดถึงบ้านนะครับผม นะครับคิดถึงบ้านนะครับ โอ้โห ดูดิ แต่ละตัวโอ้โห ไหนๆคนรักวัวมาแล้วคนรักวัวก็ขอขาถ่ายหน่อยแล้วกันนะ นี่กำลังโตเป็นหนุ่มเลย โอ้ มันชอบอยู่แบบนี้เหรอวะควาย เนี่ยที่เขาชอบอยู่กันเลยนี่นะครับทุกคน <coughs> ผมเคยมาที่นี่แล้วทีหนึ่งนะครับ เวลาผมคิดถึงบ้านนะครับ ผมก็จะมาที่นี่ครับ เพราะว่าเราทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ เราก็จะมาที่นี่มาขอ ดูควายมาขอ อนุญาตคุณตาเขาดูควายนี่ขอจับนี่จับได้ด้วย ขออนุญาตคุณตาเขาดูนะ เพราะว่าเราคิดถึงบ้านนอกใช่ไหม แต่ช่วงนี้มันโรคระบาดเยอะเราก็เลยไม่อยากกลับบ้านนะครับ ก็เลยมาขออนุญาตเขาดู นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นมีวัวครับทุกคนไปดูวัว โอ้มีเยอะขึ้นนะไหมเนี่ย นี่ครับวัวกำลัง ตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับทุกคน น่าจะ ตัวผู้ ตัวนี้ผอมแล้วเจอวัคซีนเข้าไปนี่ เอาละครับตอนนี้เราก็ นี่วัว หลายตัวเลยนะครับ วันนี้เราก็เจอ อยู่กับลุงนะครับเดี๋ยวเราจะ คุยกับลุงสักนิดนึงนะครับว่าโอ้โห วัวที่นี่ <coughs> นี่นะครับจับได้อุ้ยไม่ดื้อไม่สนด้วยนะครับ นี่ทุกคนเวลาคิดถึงบ้านนะครับทุกคนนี่ สวนลุงบัตรนี่เขา ให้ทุกคนเข้ามาด้วยนะครับเมื่อกี้ผมได้นั่งคุยกับท่านนะครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ให้ท่านสักวันหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ ว่าต่อไปเขาจะมีแผนยังไงบ้างนะครับทุกคน ตรงนี้เขาจะทำเป็นร้านอาหารนะครับทุกคนนะครับนี่ สวนอาหารที่สามารถทุกคนนั่งได้นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับผม นะครับคนรักวัววันนี้นะครับก็ได้ขอบคุณมากเลยครับที่ท่าน สมบัติให้ญาติให้เรามาเข้ามาถ่ายวัวที่ฟาร์มของท่านนะครับ <coughs> มาฮอดแล้วก็คิดฮอดนะครับคิดฮอดคิดถึงอ้าวนี่เล่นน้ำเลยคุย เล่นน้ำทุกคน <coughs> สงสัยมันจะได้กินเขาแล้วมันก็เลยเลี้ยงขึ้นมา <coughs> คุยมันมักนอนตุ่มนะครับเพิ่นก็เฮ็ดมองให้มันนอนดีๆครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน มองให้มันนัวนี่ก็เห็นมันเห็นแล้ว นี่ตามมาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมารอเลยขึ้นมารอเลย
ขึ้นมารอเลย มาแล้วครับทุกคน
ได้กินลูกได้กินมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ เห็นอะไรก็คิดฮอดบ้านครับทุกคน นะครับอยู่บ้านนอกเข้ากะ ย่ำโรคภัยแบบนี้ก็ไม่อยากไปใช้นะครับ ไปใช้ก็ คุยกันก็อยู่ห่างกันใส่แมสคุยกันนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ลุง
ยิ้มมายิ้มให้เขาคือหน้าบูดให้เขา เนี่ยคนตั้งว่ากันก็ได้
<laughs>
คุยน้อยยิ้มถึงเดียวเนาะ เอาแม่ปิดดังปิดปากให้เหมือน
ยิ้มยิ้มยิ้มให้กันนะ กินงัวกินหญ้าเก่งนะทุกคนนะ
เขายิ้มให้เบ้ปากใช่เดี๋ยว ปิดปากว่ากันด้วย
ยังมีหญ้าอยู่ใช่ไหมครับคุณลุงเนี่ย
นะครับ
ยังมีหญ้าอยู่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมช่วย เห็นมันกินหญ้ากันดีๆทุกคนเห็นมันอ้วนมันอ้วนดีอยู่เลยนี่
ครับ มาทีแรกจะจ้อย
มาที่แรกก็จอยนี่อ้วนขึ้นจังหน่อย
จะได้ชีวิตมาเนาะ
อ๋อ แต่วัวที่นี่เมื่อกี้คุยกับท่านแล้วนะครับท่านบอกว่าเขาจะไม่ซื้อไม่ขายนะครับก็คือวัวที่นี่น่าจะเป็นที่มาของวัวที่นี่ก็คือเป็นวัว ไถ่มานะครับทุกคน โอ้นี่เราเวลาเราคิดถึงบ้านเราก็มาเล่นมาชมได้นะครับนี่ ท่านใจดีนะครับนี่ แล้วท่านก็มีข้างนอกก็ยังมีร้านกาแฟให้ด้วยนะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวก็ไทยเดี๋ยวก็เล่าเดี๋ยวกูเนี่ย ตกลาวตกไทยกินได้ไรลูกหลานกินได้ไร <coughs> กินเยอะๆกินเยอะๆ กินได้ไรลูกละกินเยอะๆกินอะไรไปว่ากินเยอะๆ เอาละครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ คนฮักงัวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมักคลิปนี้ ว่าคนฮักงัวสิ ถ้าไปเบิ่งงัวอยู่ไส ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเห็นงัวกินหญ้าได้เขาก็มีความสุขแล้วครับ นะครับ คนมักงัว นะครับผม หาเบิ่งยากครับผมในกรุงเทพหาเบิ่งยาก ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้าน ขี่ไก่มา กลับมาหา มาซื้อกาแฟมาให้อาหารงัวก็ได้นะครับเด้อ พี่น้องท่านไหนกะ เจ้าของเพิ่น คุณสมบัตินะครับนะสมบัติ ก็ใจดีอยู่เพิ่นก็ใจดีกันเองครับคนบ้านเฮานี่แหละครับ ใจดีใจดี <laughs> ลูกหลานกินได้ไรลูกละ คนฮักคือกันครับไปอยู่ไสเพิ่นก็เข้าใจกันนะครับเพราะว่าเฮา บ่ได้มารังแกเขานะครับเนาะเฮามาหาเขานะครับเฮามาฮักเขานะครับเนาะ เฮามาเบิ่งมากิน มาเขาเอิ้นว่าอย่างนั้นนะมาได้กิน คน สาบควายแล้วมันรู้สึกว่าสดชื่นได้บางที คือเฮาอยู่บ้านนี่แหละครับ คือเฮาอยู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง มากินหญ้าดีๆ ไปควายควายควายไปเบิ่งควายไปดิพุ่น <coughs> นี่ตาแล้ว เอาละครับ คุณตาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับดีครับ
ขออยากทราบว่าคุณตาชื่ออะไรนะครับ
ชนะครับ
คุณตานะนะครับ ผมโอ้นี่ ลุงตานะนะครับขอถามนิดนึงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวมาหาเบิงคุ้ยแบบ คือคนคือผมเนี่ยนะแบบ อยู่กรุงเทพเราคิดฮอดบ้านนะตา
มาได้เลยมาได้เล่นได้ครับมาเป็นมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาเมื่อใดวันหยุดนะครับ
เขามาเล่นได้ปะ อ๋อตาโทษทีนะครับอยู่นี่อยู่ไสครับเนี่ยอยู่นี่
ไอ้บางบอน
อยู่บางบอนอยู่หลังวัดบางบอนเนาะ
ครับ หลังวัดบางบอนครับ
อ๋อหลังวัดบ่อมาขี่เฮาโค้งมานี่ก็หลังวัดบ่อมาก็เจอเลย
ครับ
เจอฟาร์มควายฟาร์มงัวหน่อยๆนี่เนาะ
ครับ
สามารถเข้ามาเล่นมาคุยมา ได้เหมือนนะครับตาเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
ตาถามจังหน่อยที่มาที่ไปของงัวของควายอยู่นี่ไปซื้อจังใดมาจังใดครับมันบอกได้ปะ
ของสมเด็จครับ
อ๋อของสมเด็จ
สมเด็จซื้อให้เลี้ยงครับ
สมเด็จซื้อให้เลี้ยงเฮาบ่มีสิทธิ์ขาย
ครับ มันมีสิทธิ์ขายแม่มันแต่ลูกมัน เฮาที่ขายได้ก็เป็นของเฮาเบิดลูก
อ๋อแต่ว่าเฮาเลี้ยงเอาลูกเนาะ
ครับเลี้ยงเอาลูก
ก็คือว่านั่นแหละก็เลยบอกว่าพี่น้องท่านใดที่แบบอยากจะมาเที่ยวเล่นมาหยังก็ได้เบิดโอ้ดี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 เด้ดีใจนำสำหรับคนกรุงเทพด้วยเนี่ย
ครับ
คนคือผมเนี่ยผม <laughs> ยามคิดฮอดบ้านเนาะ <laughs> แปลว่าเรายังล่ะคิดฮอดบ้านแล้วตาเนาะ
ครับ
มันก็
คือทางจังหวัดบ้านเฮาด้วย
คือบ้านนอกบ้านเฮา
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อตาเด้อ
ครับเนื้อที่ก็กว้าง
ขอบคุณ โอ้เนื้อที่กว้างดีขนาดได้ในตานะครับเนี่ย เนื้อที่เหมือนนี่เลยบ่
ทั้งหมดแล้วครับ
ทั้งหมดเลยที่เฮามองเห็นสูดพุ่นน่ะ
ครับ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไอ้ฮอด นั่นป้ากล้วยนั่น
ฮอดปลากล้วย
นั่นป้ากล้วยนั่นไปพุ่นครับ
ฮอดปลากล้วยฮอดพุ่น
ครับฮอดพุ่นพุ่นพุ่นฮอด
พุ่น พุ่นน่ะ
บ้านคนพุ่น
รถคันสีเหลืองพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้หมดนี่เลยบ่ตา
ครับ
โอ้พื้นที่เฮาหลายนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าโครงการข้างหน้านี่เพิ่นว่า สิมีมาอีกหลายอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อท่านผู้ใดอยากเบิ่งหรือแวะมาชม มาเล่นเด้อครับเด้อก็เข้ามาได้เด้อ
มีอะไรอยู่ว่างมาเที่ยว
สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สิยาวโพดเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเห็นพ่อมาพระควรทำนี่แหละครับมื้อหน้าผมจะมาคุยกับลูกเขยแม่นบ่ตาลูกเขยแม่นบ่ เดี๋ยวที่คุยกับลูกเขยนะครับ ท่านสมบัตินะครับ คุณสมบัตินะครับ เพราะว่าท่านเป็นว่า คนคิดขอเริ่มต้นนะครับ มีแต่ว่ามีหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อผมบ่ได้ถ่ายให้หมดเด้อครับเด้อ ก็สิมีอีหยังนี่แพะบ่ แล้วก็ทางพี่ก็สิมี หมูป่านะครับเด้อ ส่วนมาก งัวควายอยู่นี่นะครับเด้อ เพิ่น เป็นงัวควายที่ไทยมานะครับ ไทยมานะครับผม ก็เลยอ้วนครับ มาอยู่นี่ก็เริ่มอ้วนแน่ กินหญ้านะครับเด้อ ส่วนมาก คันผู้ใดสิเอาหญ้ามาให้ก็ได้เด้อครับเด้อ <laughs> เพิ่นว่า มาเล่นนี่ มาลูบมาคลำ โอ้ เบิ่งมาเล่นควาย เล่นขี้ตมมา โอ้ มันก็ลูบบ่ได้แล้วพุ้น มีแต่งัวล่ะครับพี่น้อง พุ้นหม่องเล่นมัน อ้าว พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อใดมื้อหน้านี่ผมสิพามาเบิ่งใหม่ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อ โอ้ อย่าลืมกดติดตามไว้แน่ล่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บายบาย ลูกหลานกินหลายๆ ลูกหลาน ไปกันเด้อ บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย หูตึงสะบัดหู ปึ้ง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  โอ้ย